จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Babymime เองหรือว่าเป็นบริษัท Babymime เองก็คือมันโดนสร้างมา จากคน3คนนี้อะไรเงี้ย ถ้าวันใดวันหนึ่งมันสมาชิกมันไม่ใช่มันคือมันไม่ใช่ Babymime อีกต่อไปอะไรเงี้ย
ถ้าคุณ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าแพ้หรือชนะ แต่คุณยังอยู่กับมันคุณยังไม่หนีมัน อันนั้นแหละเรียกว่าความรัก
เราร่วมเดินมาด้วยกันอะไรเงี้ยมันมากยิ่งกว่ารักนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นนักแสดง ผมเคยไปยืนดู ก็กลุ่มคนหน้าขาวเนี่ยแหละครับเล่นอะไรเงี้ยแล้วผมก็เกิดความประทับใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าละครใบ้มันละลายความแบบ วรรณะชนชั้นละลายทุกอย่างทำให้คนแบบ ใกล้ขึ้นใกล้กันมากขึ้น
พวกเราเป็นคนอารมณ์ดี นะครับ แล้วก็ เราชอบเห็นคน มีความสุขเวลาเราเห็นคนแบบหัวเราะอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะ enjoy ไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ ตรงเนี้ยมันเริ่มจากตรงเนี้ยครับ
เหมือนเด็ก3คนมาเล่นง่ายๆให้คนดูมีเนื้อหาที่น่าสนใจครับ
ในที่ไหนก็ตามที่มันมีความตึงเครียดอะถ้ามีเสียงเด็กคนหนึ่งหัวเราะออกมา ที่นั่นมันจะผ่อนคลาย ผมเคยเจอหลายทีอยู่ในลิฟต์ที่มันอึดอัดแล้วอยู่ดีก็เด็กทำอะไรกับแม่เขาไม่รู้แล้วหัวเราะทำไมเรามีความสุขวะ
ผมกับทาเป็นเพื่อนกันที่พนิชการพระนครนะครับทำละครเวทีด้วยกันคนหน้าขาวเขากำลังเปิดรับสมัคร เรียนละครใบ้นะครับเป็นพื้นฐานมันน่าสนุกจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยชวนพิธามาเรียนด้วยกันพิธาก็มาเรียนในคลาสนั้นก็เจอพี่เกลือ สิ่งที่เรียนรู้จากพี่อั๋น นอกจากเรื่องใช้ชีวิตก็เรื่องความเป็นครูเนี่ยครับเรารับรู้ moment แบบนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอวันหนึ่งที่เราผ่านไป10 กว่าปีเริ่มผ่านร้อนผ่านหนาวเริ่มเยอะแล้วแล้ววันหนึ่งที่เรามาสอนคนแล้วรู้สึกว่าอ๋อ moment แบบนี้แหละมันคือ moment ที่เราเคยได้รับมาแล้วเรามาให้คนอื่นเขา
ต้องยอมรับว่า Babymime เขามีแฟนคลับ แล้วก็ใครๆก็รัก Babymime เพราะว่า เรื่อง ง่ายสนุก ได้ใจความได้ข้อคิด แล้วก็เล่นที่ไหนก็ได้ไม่ยึดติด ไปเล่นในโรงละครที่มี เทคนิคอื่นๆพร้อมก็ได้ไปเล่นในสวนสาธารณะก็ได้ไปเล่นในอาคารตรงไหนก็ได้หรือลานกว้างๆริมถนนก็ได้ก็ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ Babymime แบบอยู่ใกล้กับผู้คนแล้วก็ ง่ายในการที่จะเข้าถึงเขา
ที่พี่กั๊กมอบให้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับพวกเราคือความกล้าครับจริงๆยูทำได้ยูแค่ลุกออกมาทำ
เขาให้ความมั่นใจเราก็กลัวใครที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันกลัวหมดนะครับก่อนหน้านี้เราทำงานด้วยกันเราไม่คิดถึงพล็อตเรื่องเลยครับเราคิดถึงมุก สนุกตลก ก็วิธีโฆษณาครับสดง่ายเกี่ยวทึ่งอะไรให้ฟาดหัวตีหัวกระบาลก่อนตลกได้เราใช้วิธีทำงานแบบนั้นนะครับจน ผมกับยิ่งไปจอยกับพี่นิกรในโปรเจกต์หนึ่งนะครับชื่อใจยักษ์
พยายามให้เขาคงความเป็นตัว Babymime ให้มากที่สุด จะเสริมเขาในแง่ว่าถ้าจะทำเรื่องแบบนี้ จะสร้างเรื่องอย่างไร แล้วทำให้มัน ตีความแล้วก็มีในเชิงลึก อย่างไรบ้างไม่ใช่แค่ทำมุกให้จบไปเท่านั้นอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็เริ่มทำงานแบบ ลองเอาเรื่องนี้มาแล้วเล่าประเด็นนี้แต่ว่ายังมีความเป็นมุกอยู่อย่างนี้นะครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม นอนแบบ มีสายเต็มหัวหมดเลยแล้วก็ ไม่ได้ลุกไปไหนนอน5 วันแล้วผมก็รู้สึกว่าแม่ง จะจบก็จบลงตรงนี้มีแต่คนบอกแล้วว่านะ <laughs> มึงไม่รอดแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ดีมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไม่ได้ดิเรา ยังรู้สึกตัวนี่หมอก็งงว่าเฮ้ยทำไมแบบอยู่ดีคุณก็ฟื้นตัวขึ้นมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย ก็หลัง จากผ่าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ ต้องไปทำงานที่ไต้หวันครับผมเพื่อนก็ถามแล้วว่าอยากไปไหม เงี้ยผมก็ก็ไปดิไปลองดูแล้วก็มีพี่คนนึงเขาพาขึ้นไปบนเขาครับ ซึ่งผมว่าเฮ้ยเขาเราเคยเดินแบบเดินได้สบายเดินได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมเดินแล้วผมแบบ เหนื่อยมาก
เขาบอกว่าเดินประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง ประมาณโลเดียวเองครับ แต่ว่าโอ้
ผมรอบไป 2-3 ชั่วโมงเลยครับเดินกว่าจะถึงแต่มันก็ได้นั่นแหละครับปริศนาหลายอย่างคือแบบ ถ้าไม่ไหวเราก็พัก
ค่อยหน่อยก็ได้
สักหน่อยนึงสิ แล้วก็ค่อยเดินต่อไม่เห็นต้องไปฝืนมันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นชีวิตชิบหายพังชิบหาย แม่งพังไล่เลยพังตั้งแต่ บ้านที่ซื้อครอบครัวตัวเอง คนรอบข้างผมไม่เคยพังกับลูกผมก็พังกับลูกไม่เคยพังกับแม่แล้วยังกลับมาได้แม่งพังกับแม่แล้วกลับมาไม่ได้คือรอบข้างอ่ะมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะมันเหมือนทำลายตัวเองอ่ะจุดระเบิดตัวเองปึ้ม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 กูเริ่มไม่เหลือใครแล้วกูเหลือเพื่อนในกลุ่ม ปรากฏว่า ผมมันระเบิดใส่กลุ่มในเพื่อนจนเพื่อนสองคนบอกว่าถ้ามึงยังทำงี้อีกกูไม่เอามึงนะ เลิกก็เลิกจบ
ยอมรับว่ามันพัง โอเคเราพัง ทีมพัง วันหนึ่งมันผ่านไปมันก็คลี่คลายเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วผมก็คิดว่า พี่ทาก็เป็นหลายๆอย่างของ Babymime เองซึ่งถ้าเกิดไม่มีเขามันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
จำได้บอกกับยิ่งไปเลยว่ากูขอโทษ กูยังอยากทำงานด้วยกันอยู่กูไม่ได้อยากอย่างนี้ว่ะ แล้วก็เขาพูดกับผมว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ผมไม่ทำด้วยนะ วันที่ผมแย่ที่สุดแม่ผมเป็นคนเดินมาบอกผมว่า แม่ภูมิใจในตัวลูก ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง ผมไม่เคยได้ยินสิ่งนั้นจากแม่ แต่วันนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมรู้แล้วผมต้องการอะไรนี่คือสิ่งที่ผมต้องการมาทั้งชีวิตเลยว่ะ แม่ไม่ต้องมาสอนผมเลยก็ได้นะว่าผมต้องใช้ชีวิตยังไงแต่แม่แค่ให้กำลังใจผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มีสิ่งสำคัญในชีวิตมนุษย์ปะวะ
เราร่วมเดินมาด้วยกันอะไรเงี้ยมันมากยิ่งกว่ารักนะครับถามว่าถ้าไม่มีเขาสองคนก็อาจจะไม่มีผมวันนี้ก็ได้
ผมก็คล้ายๆกันผมคิดว่ามันเป็นอาจจะเป็นมากกว่าครอบครัวมั้งครับอาจจะเป็นชีวิตเดียวกันก็ได้นะครับเป็นต้นไม้ที่มันอยู่เกื้อหนุนกันนะครับ
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Babymime เองหรือว่าเป็นบริษัท Babymime เองก็คือมันโดนสร้างมา จากคน3คนนี้อะไรเงี้ย ถ้าวันใดวันหนึ่งมันสมาชิกมันไม่ใช่มันก็คือมันไม่ใช่ Babymime อีกต่อไปอะไร